หลังจากการผจญภัยที่ยากลำบากและประสบการณ์ที่หลากหลาย ทีมสตาร์เวนเจอร์ได้ตัดสินใจสร้างยานออโรราลำใหม่ที่มีความสามารถสูงกว่าเดิม เพื่อออกสำรวจระบบกาแล็กซี่ใหม่ที่เรียกว่า GZ10 ซึ่งห่างจากโลกถึง 3 ล้านปีแสง ยานออโรราลำใหม่นี้ไม่เหมือนกับยานลำก่อน มันถูกพัฒนาให้มีเทคโนโลยีและระบบป้องกันที่ล้ำสมัยอีวานกล่าวขณะอธิบายให้ทีมฟัง ระบบนำทางและการติดต่อสื่อสารได้รับการอัปเกรดเพื่อให้สามารถติดต่อกับฐานได้ตลอดเวลา ซาร่ากล่าว และยังมีระบบป้องกันการควบคุมจิตใจที่เราพัฒนาขึ้นจากข้อมูลที่ได้จากดาวมอร์ฟีอุส ดีมากทุกคน เราจะออกเดินทางไปยังระบบกาแล็กซี่ GZ10 เพื่อสำรวจและค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ที่นั่นกัปตันลีโอกล่าวด้วยความมั่นใจ ดร.เอมิลี่ อาร์ทีเตรียมข้อมูลและแผนที่สำรวจ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ยานออโรราลำใหม่ก็เริ่มออกเดินทาง ทิ้งโลกไว้เบื้องหลังและมุ่งหน้าไปยังระบบกาแล็กซี่ GZ10 การเดินทางครั้งนี้จะเป็นการสำรวจที่ยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ในระหว่างการเดินทาง ทีมสตาร์เวนเจอร์ใช้เวลาในการศึกษาและฝึกฝนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น พวกเราต้องระวังทุกครั้งที่ลงจอดบนดาวเคราะห์ใหม่ กัปตันลีโอกล่าว เราไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง แต่เราจะต้องพร้อมเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ เมื่อยานออโรราลำใหม่เข้าสู่ระบบกาแล็กซี่ GZ10 พวกเขาพบกับดาวเคราะห์หลากหลายที่มีความหลากหลายทางชีวภาพและสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไป ดาวเคราะห์ดวงแรกที่เราจะสำรวจคือ เทอร่า ดร.เอมิลี่กล่าว มันมีสภาพแวดล้อมที่คล้ายกับโลก แต่มีสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่เคยถูกค้นพบมาก่อน ทีมสตาร์เวนเจอร์สเตรียมตัวลงจอดบนดาวเคราะห์เทอร่า ทุกคนต่างตื่นเต้นและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับการผจญภัยใหม่ เตรียมตัวทุกคนเราจะลงจอดในอีก 5 4 3 2 1 ลงจอดเรียบร้อยค่ะ ซาร่าประกาศเมื่อยานออโรราลำใหม่ลงจอดบนพื้นผิวของดาวเทอร่า ทีมสตาร์เวนเจอร์ก็เริ่มสำรวจพื้นที่โดยรอบ และพบกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พวกมันมีรูปร่างและสีสันที่หลากหลาย และบางตัวก็มีพฤติกรรมที่น่าสนใจ นี่คือสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยพบมาก่อน ดร.เอมิลี่กล่าวขณะทำการวิเคราะห์ตัวอย่าง พวกมันมีโครงสร้างทางชีวภาพที่ไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตบนโลก ในขณะที่ทีมกำลังทำการสำรวจ พวกเขาพบกับโครงสร้างที่ดูเหมือนจะเป็นอาคารหรือสิ่งก่อสร้างที่ถูกทิ้งร้างไว้ ดูนั่นสิมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นั่น กัปตันลีโอกล่าวขณะชี้ไปยังสิ่งก่อสร้าง เราไปสำรวจดูกันเถอะ ทีมสตาร์เวนเจอร์สเข้าไปสำรวจสิ่งก่อสร้างนั้น และพบกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและโบราณคดีที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของอารยธรรมที่เคยรุ่งเรือง นี่อาจเป็นเบาะแสที่สำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์และเทคโนโลยีของดาวเคราะห์นี้ อาทีกล่าวขณะประมวลผลข้อมูลทีมสตาร์เวนเจอร์ใช้เวลาสำรวจและเก็บข้อมูลจากดาวเทอร่า และพร้อมที่จะเดินทางต่อไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบกาแล็กซี่ GZ10 พวกเรายังมีอีกหลายดวงดาวที่ต้องสำรวจ กัปตันลีโอกล่าว และฉันมั่นใจว่าเราจะสามารถค้นพบสิ่งใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นได้อีกมากมาย การเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแค่เป็นการสำรวจดวงดาวใหม่ แต่ยังเป็นการผจญภัยและการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทีมสตาร์เวนเจอร์สพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายและความตื่นเต้นที่รออยู่ในระบบกาแล็กซี่ GZ10 ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและความกล้าหาญ